นี่ครับเหลืองๆโอ้โหควันเตอร์เขาเป่า เป่าให้นะฮะควันฮะ มันร้อนจริงๆ เป่าให้เตอร์นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแบบป้าอีฟนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับน้อง
และ พี่แอคเตอร์ครับ
พี่แอคเตอร์นะครับวันนี้กับภารกิจข้างบ้านของเรานะฮะเราจะมาทำอาหารทานเล่นกันวันนี้เมนูอะไรเอ่ย
นี่
พี่แอคโชว์เลย
มัน
เรามีหัวมันนะครับ
แล้วก็ปาก
แล้วก็มีปลานะครับปลาสลิดหินนะครับเราจะมาเผามันทานกันที่ข้างบ้านของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับแล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับก็คือเตาย่างนะครับเรามีทั้งเตาถ่านแล้วก็มีทั้งเตาที่เราทำเองนะครับที่จะก่อไฟย่าง เผามันนะครับข้างบ้านของพวกเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ เรามีหัวมันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องห่อฟอยล์นะครับเดี๋ยวให้น้องให้อุ่นกับพี่เตอร์ห่อฟอยล์นะครับคนละหัวนะครับ
เอาอันนี้
เอามาให้ป้าหนึ่ง
อันนี้ ปลาเอายาว
ไม่เอาฟอยล์มา
ปลาเอาก่อน
อ่า กระดาษฟอยล์นะครับ
นี่
ของหนูมันขาดเพียงเอาอัน
แป๊บนึง
เอาใหม่
ขาด
แป๊บนึงเดี๋ยว
เอาใหม่นี่ไงเนี่ยเอ้ยเสร็จแล้วหนึ่งอัน
นกขอทำเอง ทำไงอะ
นี่ เอาละ
พอแล้ว
ม้วนแล้วก็ฉีกลูก แล้วก็ห่อให้ดี
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้ว
นี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับการห่อมันนะครับด้วยฟอยล์นะครับคนละหนึ่งหัวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปก่อ
ไฟ
ไฟเดี๋ยวให้น้อยอุ่นเพียกเตอร์เป็นคนก่อนะครับ
ตอนต่อไปก่อไฟนะครับ
ไฟ
ไฟแช็ก
ไม่ต้อง
ทำแบบนี้ดีกว่าง่าย
อ่ะ
ลึบ
ค่อยๆก่อ วางเบาๆเออเอาไปสิวางไว้ดิ เออค่อยๆวาง
เข้าไป
ระหว่างรอไฟติดนะครับป๊าป๊ายิบขอเตรียม หั่นปลานะครับ มันเป็นปลาสลิดหินนะครับจากทะเลนะครับที่เราไปซื้อมานะครับ นี่นะครับ ย่างเล่นๆกินเล่นๆนะครับข้างบ้าน เราบั้งมันก่อนนะครับ
อุ่นแย่งของแย่ไปทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทำอันสูง
อ่ะ
นี่ นี่ของแกไม่ใช่เหรอ
โอเคนะครับไฟเราติดแล้วนะครับ
นี่ของแกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาหัวมัน ลงเผานะครับ ก็เดี๋ยวเราวางไว้ที่เตานี้หัวมันนะอีกเตาหนึ่งเราจะย่างปลานะครับเพื่อนๆอ่าโอเค วางหัวมันเลยลูก
แกทำก่อน
เออ
เออวางวางเก็บ
วางแบบ อืม เรียงเลยลูกเรียง
วางไปก่อนดิ
อ่าวางเลยลูก อุ่นวางเลยลูกเรียง
ตรงกลางต่อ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 พี่แอ๊กอะ
เออเอาเรียงไป เนี่ย
เพียก็ต้อง
อ่า
มันคนละสอง
อืม อ่าครับเราวางหัวมันลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเผามันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะเอาปลาลงนี่เลย
ปลาลงเลยไหม
เอาปลาลงเลยลูกวาง
จับหาง
นี่นะครับ อ่าวางเลย วางเลี้ยงเลย เราก็จะปิ้งปลาไปด้วยนะครับ วันนี้เมนูหลักของเราเป็นมันเผานะครับ โอเคพอก่อน เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอ เผาไปเรื่อยๆนะครับ
แสบตา
เราต้องไปหาฟืนมาเพิ่มแอคนะดูไอ้กระถินมาวางหมกไปลูก
กระถิน
นั่นน่ะไอ้กิ่งไม้ไปหาฟืนหาอะไรมาหมกเดี๋ยวให้ไอ้อุ่นพีเตอร์ไปหาฟืนข้างบ้านมาเพิ่มก่อนนะครับเพื่อการเผามันนะครับหักเลยลูก
ให้เป็นเอา
อันนี้ครับ วางสุมไปเรื่อยๆเอาให้แห้งเลยแห้ง แห้งนะครับ
ผมว่าไม่ไม่ก็มีแห้ง
หาดูแห้ง เอาแห้งกิ่งแห้ง แห้ง
มันไม่ค่อยแห้งหรอปะ
ระวังเลยลูก ใกล้ๆ เอาเลยหักไม้ใกล้ดิ หมุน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  เป็นไรหักวางเลย เออ
อันนี้วางเลยใช่ปะ
อืม
หนึ่งสองสาม อุ้ยเริ่มไหม้แล้วอ่ะ
อืมวางเลยลูก
โอ้โหร้อนจี่เลยอ่ะ
ร้อนไหมอ่ะ
จับสิ
จับไงแล้วเนี่ย
จีเลยเหรอ
เอาได้เอา
ระหว่างสองตัวนั้นของ เอียนได้เรียบร้อยแล้วป้าวันนี้ วันนี้ร้อน
ไปไปย่างกับน้องปะ ย่างปลากับน้องให้อันไหนสุกแล้วก็เอาใส่จาน
คุณ
ไปเอาแว่นมาปิดไป เจ็บ
โอ้ไม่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 
แต่ต้องเฮ้ยอันนี้ปลาอันนี้มันขาดอ่ะ
ดูลูกไหนสุกแล้วคีบขึ้นเลย
อันนี้สุกยัง
อุ้ย ดำแล้วอุ่น
เอาขึ้นขึ้นใส่จาน
เดี๋ยวยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอันนี้พอ
หืมแสบจมูกอะ
โอ้ยโอ้ยไฟมันไป
สลบที่พัดเออไปแล้วลงไปทางนู้นแล้ว
เล่นไฟ
ระหว่างนี้นะครับก็ระหว่างรอมัน สุกนะฮะตอนนี้ก็เวลาใช้เวลาไปประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับเราจะเผาประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับแต่ส่วนปลาเราก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมมีปลาทานแล้วครับ
ในถ้วยนี้มีมันใช่ไหม
นี่
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมันเผาของเรานะฮะ โอ้โหใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับปลาเราสุกแล้วนะครับเสร็จแล้วนะฮะปลา นะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ดูมันเผาของเราดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่ วู้ขอพักไว้ก่อนนะฮะ นี่ ไออูน หิวเหรอลูกเหรอ นะฮะ เดี๋ยวจะมาแกะมันเผานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยนะครับ
ไปเลย
เอาละครับเดี๋ยวมันเผาเราจะมาแกะขูดร้อนๆเลยครับเพื่อน นะฮะเดี๋ยวเราแกะเลยนะครับเพื่อน
เอ้ยไม่ใช่
อุ่นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอุ่นจะได้กินหรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันร้อนมากดูควันนะครับเพื่อนโอ้โห ใส่จานไว้ก่อนนะครับ
กินตามไป
เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเออ ระหว่างนี้อุ่นชิมปลากับพี่แอคเตอร์เลยนะครับ
เลยพี่แอ๊ก
ชิมเลย ปลาย่างของเรานะฮะกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ระหว่างนี้ป้าปายิบขอแกะมันกันนะครับ นี่ ร้อนเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงบ้างครับเรากินปลาก่อนนะ จิ้มจิ้มซีฟู้ดเป็นไง อร่อยไหม อืม อืมโคตรอร่อยเลยเพื่อน กิจกรรมติดโควิด นะฮะ อยู่บ้านใช้เวลาให้มีประโยชน์นะครับแล้วก็
ตัววีนกบินเป็นตัววีเมื่อกี้
มาทำกิจกรรมมันข้างบ้าน
แต่ว่าไม่เห็นมันไปนู่นแล้ว
พื้นที่เรามีนะครับ แกะเลยลูกอร่อยไหม เป็นไงลูกเตอร์
อร่อยมาก
อืม อืมกระดูกไม่กิน ขออนุญาตแกะมันเผานะฮะให้ดูเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าที่เราเผาไปนะครับ โอ้โห เนื้อเหลืองเลยเพื่อนๆ ร้อน นะสองคนกินกันใหญ่เลยเดี๋ยวไปแกะให้นะครับ ระหว่างนี้นะครับที่บอกว่า นะครับเราใช้เวลาว่างอยู่กับบ้านนะครับในช่วงโควิดกักตัวเราก็หากิจกรรมสนุกๆหลังบ้านที่เห็นนะฮะจะเป็นสวนมันอยู่แล้วนะครับที่เรามี นะฮะ เราก็เอามาเผากินเนื้อเหลืองๆอ่ะอร่อยอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ก่อนนะครับ
มันก็จะ
เป็นไงปลาป้อนปลามั้งสิ อืม ก่อนนะมันร้อนจริงหน่อยก่อน นี่นะฮะ เนื้อมันเหลืองสวยมากแต่ตอนนี้ ร้อนป้อนปลามั่งสิ
แป๊บนึง
ขออนุญาตวางบนจานนะครับเพื่อนๆอ่าสำหรับมันเผานะฮะ อืม อืมอร่อยจริงๆ เพื่อนๆไปทำ นะครับข้างๆบ้านแบบปลาอีฟนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้ก็ไปทำให้ลูกๆทานได้นะครับที่บ้าน มีพื้นที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เราก็ใช้พื้นที่ข้างๆบ้านนะครับในการที่จะทำกิจกรรมสนุกแบบนี้บ่อยๆนะฮะ อืม แอบกินกันละ สองคนก็สนุกกับการกินปลากันใหญ่ อุ้ย เพื่อนครับ เนื้อเหลืองมากเลยครับสวยน่ากินครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันสักหนึ่งชิ้นนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนแต่ว่าเขาบอกว่ามันร้อนมาก นะครับ ปกติการเผามันแบบโบราณเนี่ยครับ เขาจะใส่ไปทั้งหัวนะครับถ้าเราใส่ไปทั้งหัวเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนื้อของมันเนี่ยไหม้ซะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้เราอยู่ในบ้านเราก็เอากระดาษฟอยล์นะฮะที่ห่อ ไว้เบื้องต้นนะฮะเอามาย่างกับไฟ นะครับทำให้เนื้อนะครับอยู่ครบนะฮะให้อุ่นลองชิมลูก ร้อนนะ ชิมลูก เป็นไงลูก บอกเพื่อนๆนี่ลูกมันอร่อยไหมไง
อร่อยมาก
เพื่อนนี่ครับเหลืองๆโอ้โหควันเตอร์เขาเป่า เดี๋ยวเป่าให้นะฮะดูควันฮะ มันร้อนจริงๆถูกสุกไหม เป่าให้เตอร์นะครับ กินปลาไปลูก อืม
แต่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้ม
ไอปลาสลิดหินนะฮะในส่วนของช่วงท้องเนี่ยมันจะมีขี้ของมันมันจะทำให้ขมเราก็เลือกทานเฉพาะในส่วนของที่เป็นเนื้อเนื้อ เตอร์ไหม
กินไปแล้ว
ปลาไหม อืม เป็นไง
อ๋อ
เฮ้ย เพื่อนครับ นี่นะขนาดแกะแล้วนะฮะ โอ้โหร้อน ขออนุญาตกินปลามันร้อนนะลูก กินปลากันดีกว่าเราอ่ะ
เขาก็เราชอบไง
อืมเราตรงนี้ลูกตรงเนื้อนี่ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะของชาวเล กินง่ายครับ
ได้
อืม แล้วกินกับมันด้วย ไม่ไม่ต้องกินข้าวครับเพื่อนกินมันเป็นแบบ เป็นเหมือนข้าวอะนะแล้วเราก็กินปลา นี่เดี๋ยวไปทำนี้ดูเนี่ยเนี่ยเนื้อปลากับมันเนี่ยนี่เนื้อปลานะครับ
อ๋อหัวมัน
ได้ลูก ปั้นไปกับมัน อืม แซ่บเวอร์
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้หมดแล้วลูกทิ้งไปได้เลย อืมเดี๋ยวลองจะทำให้กินกับเนื้อปลากับมันดู เนื้อปลากับมันดู อันไหนหมดแล้วเก็บไว้เลยลูก นี่เนื้อปลานะ นี่แอคเตอร์ปั้นกับมันเนี่ย อืม โคตรอร่อยเลย อ่ะป้อน เข้ากันได้ดีนะ นะเนื้อปลากินกับมันนะอ่ะอุ่นเดี๋ยวป้าทำให้ เอาปลามันร้อน
อืมอย่าทำแบบนั้น
ครับแล้วสำหรับภารกิจนี้นะครับที่เราทำกิจกรรมข้างบ้านนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์ด้วยนะครับกด
ได้
subscribe เคาะกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจด้วย
แต่กลัว
ให้กับครอบครัวพวกเรานะครับแล้วใครอยากให้ทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ อะไรๆก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทานก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาเนื้อมันนะครับกินกับเนื้อปลา เป็นไง เข้ากันไหม ถ้าเราจิ้มเนี่ยมันจะแซ่บเวอร์เลยแหละลูกนี่อันนี้สองหัวเนี่ยเก็บไว้ให้แม่หญิงกับพี่อินกินนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขออนุญาตกินมันนะนี่
ยังไม่ตาย
Dad for Family Channel ขอสนับสนุนทุกๆกิจกรรม
ปลาลอง
เพื่อใช้เวลาว่างอย่างมีค่า กับครอบครัวที่คุณรัก ของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ
เปิดบอก